สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมพามาชมเป็น Ford นะครับ4ประตูนะครับ Ford Ranger นะครับ4ประตูวันนี้ก็ เข้ามาจัดอุปกรณ์นะครับอำนวยความสะดวกหรือ เพิ่มออปชันให้กับรถนะครับ สำหรับรถที่ ตัวธรรมดาไม่มีจอไม่มีออปชันเสริมอย่างกล้องหลังเซ็นเซอร์ก็ สามารถเข้ามา เพิ่มมาอัปเกรดได้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ คันนี้ก็เดิมๆเลยจะเป็น Ford Ranger นะครับเป็นตัวธรรมดาเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นใหญ่ ธรรมดาเล่นแผ่นธรรมดา อันนี้ลูกค้าก็เข้ามาอัปเกรด ใส่เป็นจอ 9 นิ้ว Android ตรงรุ่นนะครับเป็นรุ่นท็อปนะครับของ AE รุ่นท็อปเลยตัวนี้ก็จะเป็นแรม 8 ตัวท็อปเลยก็ถือว่าคุณภาพโอเคเลยตัวนี้แล้วฟังก์ชันครบ ตัวนี้มีกล่อง บูธที่สามารถลิงก์เข้ากับรถได้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ สามารถลิงก์เข้ากับแอร์ได้ เซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องถอยอะไรได้ครบเลยตัวนี้ก็จะใช้เป็นจอรุ่นนี้นะครับเป็นจอของ AE Audio ฟังก์ชันครบนะครับตัวท็อป พร้อมกับ หน้ากากตรงรุ่น ปลั๊กซ็อกเก็ตตรงรุ่นนะครับสำหรับตัวนี้ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับชุดเดิมออกได้เลยแล้วก็ หน้ากากตัวนี้ก็ใช้ของเก่าได้เลยนะครับเปลี่ยนแค่หน้ากากชุดนี้ใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูว่าจอมีอะไรมั่ง จอก็จะเป็นระบบ Android 10.0 ตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้ถือว่าลื่นมากนะครับ ฟังก์ชัน control พวงมาลัยหรือ multifunction ก็ใช้ได้ครบเลยสำหรับตัวนี้ นี่ ใช้ได้ครบเลย Navigator นำทาง จอตัวนี้เสียงดีนะครับมี EQ Equalizer ในตัวปรับเสียงได้ เห็นไหมครับ มี Equalizer ในตัวปรับเสียงได้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวนี้ตั้งค่ารถได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเซตตัวนี้ผมเซตค่าเข้ากับรถไปแล้ว เป็น Ford Fiesta ก็นี่ เซตค่าเข้ากับรถไปแล้ว เซ็ตค่าเข้ากับรถไปแล้วเป็น Ford Fiesta นะครับ เป็น Ford Fiesta ปี 2018 คือเซ็ตค่าให้เข้ากับรถนะครับ แล้วมันจะสามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานปรับระบบ control แอร์ได้หมด แล้วก็ในเรื่องของกล้องถอยเกียร์ถอยปรับได้หมดนะครับ จะเป็นจอรุ่นนี้นะครับ AE Audio ตัวท็อปเดี๋ยวผมพามาชมว่าตัวนี้มีอะไรบ้างดีกว่า กล้องถอยคันนี้ใส่เป็นกล้องถอยตรงรุ่นนะครับ สวยๆเรียบดูดีมีสไตล์เลยตัวนี้ เป็นกล้องถอยตรงรุ่นนะครับ จะเป็นกล้องถอยเจาะฝังอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้โลโก้ ตัวนี้ไม่ได้เจาะไม่ได้แต่งนะครับ คือถอดโลโก้ของเดิมศูนย์ออกแล้วใส่โลโก้ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ เป็นกล้องตรงรุ่น ตัวนี้เป็นกล้อง Full HD นะครับ 2K 2K 4K ตัวนี้รองรับได้เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดของกล้องความคมชัดหน่อยสำหรับตัวนี้ multifunction ลูกเล่นอย่างอื่นใช้ได้ครบนะครับสำหรับคนหรือลูกค้าที่ใช้ฟอร์ดอยู่ นี่ครับ multifunction ใช้ได้ครบนี่ครับเป็น ตัวนี้มีกล่อง balance นะครับ มีกล่องบาร์ในตัวนะครับ กล่องคุมเลย ตัวนี้สามารถลิงก์เข้ากับระบบรถได้หมด ไม่ว่าจะเป็น ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์ใช้ได้ ปรับได้หมด ระบบแอร์ปรับได้หมด แล้วก็ ระบบปิดเปิดประตู เนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดประตูให้ดูนะครับ เป็นระบบปิดเปิดประตู4บาน ได้หมดเลย แล้วก็ระบบเดิมรถใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ผมพาให้ดูระบบกล้องมั่ง นะครับ อันนี้จะเป็นระบบกล้องถอย เห็นไหมครับ กล้องถอยเป็นกล้องถอย Full HD นะครับ 4K เลยตัวนี้ ตรงรุ่นแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วย อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ 4 จุดถอยหลังมีจอ ก็ถ้าถอย มีสิ่งกีดขวางด้านหลังรถ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะร้องนะครับ มีเสียงร้องให้หมดเลย ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาแล้วก็กึ่งกลางนะครับ จะมีเสียงให้หมดเลย แล้วก็ สามารถเก็บได้แบบนี้ได้ ดูระยะรอบคันได้ แล้วก็ กล้องถือว่าคมชัดมากนะครับ ปรับแสงอัตโนมัติ 4K มีเส้นบอกระยะอัตโนมัตินะครับนี่ก็ทำงานโดย เห็นไหมครับ เข้าเกียร์ เห็นไหมครับ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยก็เป็นกล้อง ตัวนี้เป็นกล้องตรงรุ่นนะครับ ความคมชัด 4K Full HD ครับ พร้อมกับจอตัวท็อปตัวนี้ ลูกค้าอยากได้แจ่มๆเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Navigator นำทางนะครับนี่ Navigator นำทาง แล้วก็จอตัวนี้เป็นจอรุ่นท็อป แรมสูงก็จะสามารถเล่น2จอได้แบบนี้ จะสามารถเล่น2จอได้ไหม เล่น2จอได้เลย จอตัวนี้ก็จะเป็นระบบ Android 10.0 นะครับ 10.0 รองรับ Wi-Fi ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเล่นนะครับ จะเล่นได้เลย เล่นเป็น2จอได้เลยจากอินเทอร์เน็ตสักครู่นะครับ อินเทอร์เน็ตแล้วก็ เดี๋ยวผมมาตัวนี้ก็จะเป็นระบบแอร์นะเห็นไหมครับ control แอร์ได้หมด ทุกอย่าง ตัวนี้คุณภาพเสียงดีนะผมบอกเลยว่าจอตัวนี้คุณภาพเสียงดี มีระบบ Equalizer DSP ในตัวปรับเสียงได้ครบ ฟังก์ชันครบนะครับสามารถโหลดได้จาก Play Store ได้เลยนี่ Play Store ไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยเซตได้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ลองความคมชัดตัวนี้ถือว่าความชัดสูงนะครับเป็นจอแก้ว รองรับความคมชัดค่อนข้างสูงตัวนี้เป็นระบบจอแก้ว สัมผัสติดมือเลยครับตัวนี้ ให้ลองดูภาพหน่อยเนาะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะครับ
เสียจากฟันได้ผิวหวั่นไหวอาจปะทุแพทย์ผิวหนังแนะนำ เอฟตา
ก็ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับส่วนเรื่องราคาผมขอ
สลายสิวอุดตัน
เป็นทักแชทส่วนตัวหรือ add ไลน์ผมมาละกันเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาเพราะว่าราคารถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น รุ่นรถไม่มีหลากหลายรุ่นครับผมแจ้งเลยว่าจอตัวนี้เป็นจอตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงสายไฟสักเส้นไม่ต้องตัดต่อนะครับมีปลั๊กซ็อกเก็ตให้ครบ ทุกอย่างตัวนี้มีตัวรับสัญญาณ GPS 1 ตัวด้วยแล้วก็ มีสาย ไมโคร USB ให้2เส้น คุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ control พวงมาลัยใช้ได้หมดครับ รถใช้งานครับ ดูหนังฟังเพลงก็เป็น Ford Ranger นะครับตัวนี้เป็น Ford Ranger ปี 2018 นะครับก็ใช้งานได้ปกติเลย ใช้งานได้ปกติเลยครับ เห็นไหมครับแล้วก็อีกหนึ่ง option ที่ ลูกค้าคันนี้ใส่ก็จะเป็นกล้องหน้าบันทึกหน้านะครับเป็น 70 ไมล์นะครับเป็นรุ่น 70 ไมล์ เป็นรุ่น 70 ไมล์นะครับตัวนี้ลูกค้าเพิ่มกล้องหน้ารถอีกหนึ่งตัวนี่นะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับเล็กๆติดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของกล้องตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ใส่เมม128นะครับความจุ128 กิกใส่เมมแล้วก็ ความข้อดีของกล้องตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถดูผ่าน โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟนได้เลยนี่นะครับ คุณภาพกล้องถือว่าชัดนะครับเป็น Full HD เลยตัวนี้เห็นไหมครับ Full HD นะครับสามารถดูผ่านรถได้เลยแล้วก็ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับเนี่ยสร้างเห็นไหมเป็นอัลบั้ม นี่ครับสามารถดูภาพดูอะไรย้อนหลังในมือถือได้เลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ นะครับมีหลายราคามีหลายรุ่นนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ก็ ในเรื่องของกล้องบันทึกหน้าก็ฝากไว้ด้วยครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้มีหลายรุ่น หลายขนาดนะครับสำหรับตัวนี้ก็ลูกค้าใส่เป็นกล้องหน้าตัวเดียวนะครับ70 ไมล์เพราะว่ากล้องถอยลูกค้ามีแล้วลูกค้าใส่ที่จอไปแล้วนะครับ ให้ดูความคมชัดนะครับ ชัดแจ๋วตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ติดตั้งง่ายอยู่ตรงนี้เลย นะครับ ส่วนในเรื่องของจอก็เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ 9 นิ้วตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ระบบ ตัวนี้ข้อดีคือเป็นจอตัวท็อปเลยนะครับ จอตัวท็อปใช้งานได้ถือว่าโอเคเลยนะครับจะเป็นจอตัวนี้ AE นะครับ Android ซึ่งงานนี่เป็นผมบอกเลยว่าเป็นงานเกรดพรีเมียมเลย ตัวนี้พร้อมกับหน้ากากตรงรุ่นซ็อกเก็ตตรงรุ่นแบบนี้เลย สวยๆเลยครับหรูๆเลย มองมันเผินนี่เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ คุณภาพโอเคเลย ผมให้พาดูกล้องหลังอีกทีนะครับ กล้องหลังก็จะเป็นกล้องหลังตรงรุ่น พร้อมโลโก้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เน้นว่าเปลี่ยนนะครับ ผมไม่ได้แปลงไม่ได้เจาะนะครับ ตัวนี้สั่งตรงรุ่นนะครับ เปลี่ยนได้เลย แล้วก็เดินสายเก็บสายให้ลูกค้าเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger ตัวนี้ก็นี่ครับ ก็คือ Ford Ranger ตัวเนี้ย มันมีเซ็นเซอร์ถอยหลังที่เครื่องเล่นเดิมด้วย คุมแอร์ได้ด้วยอะไรหลายอย่าง ถ้าเป็นจอ Android ทั่วไปอ่ะ มันจะ รองรับไม่ได้ แต่ตัวนี้ผมมีกล่อง ซึ่งสามารถลิงก์กับระบบเดิมรถได้ โดยที่ลูกค้าใช้งานได้ยังเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แล้วเพิ่มออปชันเสริมเข้าไป มันก็จะเป็นไฟพามา ระบบแอร์นะครับระบบแอร์นี่คุมได้เลย คุมผ่านจอได้เลย หรือจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ย ครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง เข้ากับระบบเดิมรถได้ปกติเลยเห็นไหมครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับอันนี้เป็นภาพถอยหลังนะครับ เข้าระบบเดิมรถได้ปกติไม่มีอะไร ติดขัดเลย แล้วก็กล้องจอก็จะเป็น Android ตรงรุ่นนะครับ ก็มีหลายแบบหลายราคาหลายสเปคนะครับสำหรับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ มีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ฟิล์มกรองแสงลำโพงบลูทูธชุดคาราโอเกะนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็เป็นช่องทาง Arm Auto Sound Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของเรานะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ รถใช้งานนะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับใช้งานได้เลย มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จอแก้ว HD นะครับ AE Audio นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง ในเรื่องของจอ Android ร้านเราจะเป็นตัวแทนหลายจำหน่าย ค่อนข้างหลายค่ายนะครับ มีทั้งแบรนด์ชั้นนำอย่าง Blue Wave AE Audio Comic หรือเป็น Alpha คุติก็มีนะครับ สนใจที่ต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ